Sany sy245h กับ Sany sy215c ครับ เสียงโหดจัดครับ ซุปเปอร์เกรด308อ้าวหลังเตาครับออกได้ สิงห์ไฮเทคครับ FM1M สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ อ้าว Sany sy245h กับ Sany sy215c ครับ โอ้ นี่ ปุงกี 1.3 คิวนะครับคันนี้ ถามพี่คนขับมาเมื่อกี้ โอ้โห นี่ฮะ กับงานขุดลอกขยายเพิ่มความจุ น้ำในเขื่อนนะครับที่อ่างเก็บน้ำแม่ประจันฮะ โอ้ นี่ครับตักใส่ มิตซูบิชิฟูโซซุปเปอร์เกรด380ตัวแรงครับ โอ้โหรุ่นนี้บอกเลยว่าจอมพลังครับผม แล้วก็นู้น Hino FM อะไรนะ FM1M ป่ะ อ๋อใช่ Hino FM1M ตัวนี้ถ้าเกิดว่า เป็น 1M เนี่ยจะเป็นเครื่อง EM 100นะครับประมาณ220แรงFM1M ซึ่ง FM1M นี่ก็ sy215C ตักใส่ครับโอ้โห ดูใส่ครับเอาเรื่องนะ อันนี้ก็พลัง 6M70 380 แรงครับ โอ้โหสุดยอด sy245h ตอนนี้ฝนก็ นั่นแหละฮะท่านผู้ชมมาแล้วครับ อ้าว โอ้โหครับผมนี่ฮะ งาน10ล้อทอยดินครับ โอ้โห จัดเต็มกันไป นี่เดี๋ยวรอชม ซูเปอร์เกต308ออกกันฮะ เอ๊ะคันนี้มองช่วงสั้นนะทุกคน มองช่วงคัสซีนี่ผมนึกว่าหัวลากนะจริงๆใช่ไหม น่าจะเป็นหัวลากทำดำไหมอะ ทรงเซิงให้มากครับ ดูช่วงล้อแล้วนะ คล้ายหัวลากจริงๆ แล้วดูแหนบทุกคน แหนบพี่แกนี่เป็นแหนบคันธนูนะนี่ครับ แหนบคันธนูครับ ตัวนี้ คือจะรู้เลยว่านิ่มฮะ อ่ะเต็มครับผมลุย โอ้โหไปนิ่งชีพ สุดยอด เอา ฝาท้ายระเบิด โอ้นี่ฮะ sy245h ตอนนี้น้ำในเขื่อนประมาณ 50% แล้วครับ นี่ครับแต่งขอบครับผมตกขอบนะฮะอันนี้ 245H เนี่ยเป็นเครื่องมิตซูบิชินะครับ6สูบ เป็นเครื่องมิตซูรหัส D06 FRC ให้กำลังสูงสุดที่197แรงม้านะครับหรือ147กิโลวัตต์ที่ 2,100 รอบ พลังมิตซูนะครับ มิตซู6สูบแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยจะเป็นปั๊มคาวานะครับเป็นปั๊มคาวาซากิ K7V ครับ ความจุปุ้งกีอย่างที่บอกไปว่าเป็นปุ้งกี 1.3 คิว แล้วก็ ตีนตะขาบ60 เซนนะฮะโอ้โหไซส์เดียวกับรถใหญ่เลยเนี่ยไซส์เดียวกับพวก500เลย น้ำหนักตัวครับ25 ตันกับอีก500 โลพูดภาษาชาวบ้านเลยก็25 ตันครึ่งครับ ปุงกี่ 1.3 คิว น่าจะพอกับแคท323ไหมใช่ไหมผมว่าน่าจะพอกับแคท323เลยเอาจริง น้ำหนักตัวก็ได้การอยู่ครับ25 ตันครึ่งคันนู้นครับนู่น SY 215C อันนู้นปุ้งกี่คิวหนึ่งครับตามสเปคแล้วก็น้ำหนักตัวของเจ้า 215C น้ำหนักตัว21 ตันกับอีก900 โลโอ้โหเกือบจะเท่า เกือบจะ22 ตันแล้วฮะตีไป22ก็ได้กลมๆใบแท็กกว้าง80 เซนนะครับผมประมาณนี้สเปคคร่าวๆครับ ดูรถแล้วก็อยากให้ได้รู้สเปคเนาะจะได้อินกับมันมากขึ้นครับผม แล้วบอกเลยว่าตอนนี้นะฮะมุมตักนี่โอ้โหได้มาก บรรยากาศมุมตักนี่ดีจริงๆครับ ที่สำคัญตอนนี้คือไม่ร้อนด้วยเพราะว่าฝนกำลังจะมา ทีแรกผมเข้ามาทีแรกผมไม่คิดว่าจะเป็น245ไงทีแรกกะว่า205 215ประมาณเนี้ย แต่พอเข้ามาใกล้เฮ้ยทำไมมันใหญ่กว่าวะรู้สึกว่าทำไมมันใหญ่แปลกๆเข้ามาโอ้245นี่เองโอ้โห เอาชุดใหม่มาแล้วครับ มีแต่ ดวงแรงฮะบอกเลยว่าหน้างานนี้นะครับ เป็นไงเสียง โหดจัดครับ ซูเปอร์เกรด308 นี่ ตัวแรงครับผม โอ้โห เสียงดุดุ เสียงดุดุ มาชมมุมนี้กันดีกว่าครับตอนรถหนักออก โอ้โหมุมนี้นี่ยังได้เลยฮะ ปุ้งกี่ 1.3 คิวนี่ตักไวมากแป๊บเดียวครับปริมาณมันเยอะด้วยแล้วก็รถก็ ไวด้วยรถมันฟาส โอ้โหนี่ฮะรถเยอะมากหน้างานนี้อันนู้นก็ 215C นะ นั่นแหละฮะตรงนู้นก็น่าจะเป็น 215 เหมือนกัน เยอะอยู่ มาดูกันว่าใครจะเต็มก่อนครับ ตอนนี้เหมือน245โอ้โหหลังเต่ามาเลยฮะ ใกล้เต็มแล้วครับ ดูแล้วเหมือนฝนน่าจะมาไม่ถึง ถ้ามาถึงเอ้าเต็มครับ245เต็มแล้วครับ เอ้า โอ้เสียง เอาเรื่องครับผม โอ้215C ครับ ตักนี้ละมั้ง อ้าวหลังเตาครับออกได้ คลานออกนิ่มๆครับ รุ่นนี้ กำลังเหลือๆ 6M70 นี่ประมาณน่าจะไซส์ 12-13 ลิตรนะจริงๆเครื่องตัวนี้เครื่องใหญ่ครับ หรือว่า 11 ลิตรนี่แหละ นี่ครับเสียงครับเสียง ทรงพลังมาก โอ้โห อ้าว สิงห์ไฮเทคครับ FM1M คันนู้นเป็น Fuso น่าจะเป็น Fighter เนาะ ไม่เครื่อง 24 ก็ 27 ครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่อง 6M60 ประมาณนั้นครับ โอ้โห คันนี้โคตรหล่อทุกคน หล่อจัดครับ เต็มครับ ลุย เสียงยังแน่น เครื่องอะไรไม่มั่นใจครับ มองไม่ทัน โอ้ เอาเรื่อง อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ โอ้ยอดเลย มาได้จังหวะมากครับ ฝนก็ไม่ตก นึกว่าจะตกแล้ว โอเคทุกคนประมาณนี้ครับ เจอคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ